กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่าน ที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็นภาพบรรยากาศราวป่าของวัดเขาดินตำบลมหาโพธิ์อำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรี ยามค่ำคืนสัปปายะเหลือเกินค่ะ และอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ วันที่หนึ่งถึงสิบธันวาคมนี้จะมีงานปฏิบัติธรรมครั้งใหญ่ที่ทางวัดจัดมาแล้วเป็นปีที่สี่งานปฏิบัติธรรม ประพฤติวุฒานวิธี และในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ ถวายเพื่อเป็นพระราชกุศล พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าและแม่หลวง พระพันปีหลวงในงานนี้ด้วย ท่านใดสนใจที่จะมาร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นงานมาร่วมใส่บาตรนะคะ ช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือท่านที่จะมาร่วมปฏิบัติธรรมนะคะ ตอนนี้ทางวัดได้เตรียมพร้อมเครื่องปั่นไฟรองรับญาติโยมนะคะ ที่จะมาปฏิบัติธรรมร่วมในงานนี้ด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะ ก็เป็นการแผนกล้องให้เห็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ถึงความสัปปายะนะคะ เงียบสงบของราวป่าที่จะจัดงานปริวาสกรรมนะคะ ประพฤติวุฒานวิธีในวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดเขาดิน ตำบลมหาโพธิ์ อำเภอสะโบด จังหวัดลพบุรี ตอนนี้ยังรับพระคุณเจ้าได้อีกนะคะ แจ้งเพื่อทราบค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ